อ๋อสวัสดีครับป้า
Good morning.
ครับครับ สวัสดี ครับ
Ready for our next adventure?
ได้ครับได้ครับ
I.
Wait for your bus
There it is. You can take over anytime you want.
เฮ้ย ดีใจดีใจวิ่ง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 พี่ครับผมขอขับเองครับพี่ ผมขอขับเองได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ผมขอขึ้นไปหน่อยพี่อย่างน้อยผมก็เป็นผู้ โดยสาร ก็ได้
You want to enjoy the ride?
Just board the bus, speak to the driver, and take over the steering wheel.
Take over ด้วย
Ah, that's great. Thank you.
Taking over buses is surely one of the perks of
Drive to อะไรสักอย่างหนึ่งขับไปก่อนเลยครับพี่เชิญก่อนเลยครับพี่มึงไม่ต้องกูจะให้แท็กซี่คันนี้ เออ เอาอะไรอ่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ อะไรกูโดน-1ด้วยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะกู restart ก่อน กูขอโทษ กูขอโทษกูมือใหม่หัดขับ อย่าด่ากูเลย ใครมันบีบแต่ขมับแม่งเลยขอโทษครับพี่ นี่ป้ายแรกใช่ไหมเนี่ยป้ายแรกกูก็ล่อไป ใช่ไหม อ๋อชิบหายแล้วกูทำอะไรผิดพลาดลงไป อ๋อลบไล่เหี้ยเรียบร้อยแล้วกูโดนแล้ว โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยจะไปชนเขาอีกโอ้ย ชีวิตกู ขับดีๆได้ไหม ขับเร็วๆหน่อยมันติดลบเยอะแล้วเนี่ย คืออะไรเนี่ยชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ผมต้องรีบครับผมต้องรีบครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะโอ้เลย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 อ๋อ ลืมไปทำเกมอื่นไม่ได้เหี้ย อ๋อพี่เข้าหมู่บ้านได้ไหมอ๋อพี่ไปสร้างบ้านเหรอเออผมต้องเข้าด้วยพี่ผมต้องเข้าด้วยพี่ขอทางนะครับ เลี้ยวขวาเต็มกำลังกูสายไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้คนเตรียมด่ากูแล้ว ขอโทษครับผมมือใหม่
May I have a ticket, please?
โอเคครับ senior ticket นะครับ โอ้อ๋อไม่ต้องแล้วครับอุ้ยคนดีนะเนี่ย student
Did you hear they caught a guy in Florida racing in a round?
day trick นะครับก็อันเดียวนะครับอ๋อไม่ต้องเหมือนกันนะครับโอเคเอาไปเลยครับ
Thank you for waking me up.
คนดีจริงๆเลยครับไม่ต้องให้ผมเสียเวลาคิดเลขนะฮะยิ่งปวดหัวอยู่ด้วยช่วงนี้ พาไปส่งอย่างอันนี้ถ้าทางรถบัสโอ้ยโคลนโคลนไม่ต้องกลัวครับผมเคยขับมาแล้วกี่นาทีก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้นี่ครับเพิ่งหัดขับเมื่อกี้เลยครับไม่ต้องกลัว รถเสียเหี้ยอะไรเนี่ยเอารถไม้เจอกันอีกแล้วเนี่ยโอ้ยรถไม้ See you again ขอโทษนะครับที่สายไป2นาทีเลยนะ เนื่องจากผมไม่รู้ทางนะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ รถเมล์คันนี้ได้รับรองความปลอดภัยจากตัวกูเอง หยุดสิ
But I'm very confident that we'll build a better transport network for the city and regain their trust. That's why all the old bus stops are still found around the city. It's true that some need a fresh coat of paint, but they'll do just fine for now.
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว เอากูลืมคนพิการเหรอเอ้า <laughs> กูลืมคนพิการนะเนี่ยชิบหายกูขับรถฝ่าไฟแดงเนี่ย
You can at least give a warning.
ขอโทษครับเจ๊ ครั้งหน้าผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ จะเช็คดีๆว่ามีคนพิการหรือเปล่าเหี้ยขับรถไม่รับคนพิการปิดประตูแล้วหนีเขาโอ้ยโคตรเหี้ยจริงๆเลยกู เป็นบุคคลที่ไม่ควรเอาไปเยี่ยงอย่างเลยโอ้โหทูเลตอีกแล้ว
Just one ticket, please.
ทูเลตเลยเนี่ยกู โอ้โห ป้าแม่ง
Thank you.
โอ้ยโอ้โหไอ้นี่อยากมีเรื่อง กี่นาทีอะไรอีกอะ กูลืมรับคนพิการที่ไหนอีกเอ้า กูลืมอะไรอีกกูก็เช็คแล้วเมื่อกี้ไม่มีคนพิการสักคนหนึ่ง กูทำอะไรผิดมึงหลบไปเลยไปมึงไม่ต้องมาเดินข้ามเปิดไฟแล้วเอาใครตั้งใครเอากลวยมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
I went hiking on Gold Island last weekend. It was huge
ดริฟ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 
and so cute.
เอาเหลืออยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่รอแล้ว
See ya.
แค่นี้มึงคงเดินลงเองได้หรอกไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมา จริงเลยพวก ไปนะฮะไปกันต่อ เป้าหมายเราคือการเป็น คนขับรถเมล์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะ หรือคนขับรถบัสวะ เอาสักอย่างหนึ่งแล้วกันกูเป็นคนไทยเรียกรถเมล์ เดี๋ยวซ้ายนะฮะ เอาซ้ายไฟแดงนี่ฮะเอาขอโทษด้วยฮะ ขอความขับเร็วเกินนี่ครับ What is that? กด B คืออะไรอ๋อ
That's my stop. Faster, I have an appointment.
โอ้ยโอ้ยขอโทษ ด้วยครับ
Oh, look at that. It's our first payday already.
ขออภัยทุกคน
I've got an idea of how to spend our first paycheck.
มากูจะ ขาดทุนเท่าไหร่มา
Park the bus and follow me.
ดูกันเลยนะครับ
I have a little surprise for you.
ไม่ขาดทุนแต่โดนรีวิวแง่ลบเยอะชิบหายกูตายดีกว่าอย่างนี้ โอ้โห ยอดสุทธิรวมกันเป็น438นะครับ โอ้ยเย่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  โอ้ยมึงจะบังคับยากไปไหนวะ ไป Open the front door กูหน้าไม่ได้เปิดถ้ากูเปิดโอ้ยอยากขึ้น ว่ะ
This is one of the local bus dealerships.
อ๋อทำไมรถกูไปจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ อีป้าด้านเด้ามึงทำอะไรมึงเนี่ยป้าผมกดเองป้า เดี๋ยวถ้าไม่ตังกูเหลือ180,000อ่ะ ตอนนั้นยังเห็นมี200,000อยู่เลยนี่อันนี้140,000นะฮะ เราจะซื้อดีไหมฮะถ้าเราซื้อเราจะหมดตัวนะฮะแต่ไม่เป็นไรเพื่อผู้โดยสารเราแล้วเราจะซื้อนะฮะ แม่งล็อกนะฮะกูลืมคันนี้นี่เราซื้อไปแล้วคันนี้นี่คันเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ยมันทรงใช่เลยอะคันเมื่อกี้เฮ้ย buy a new bus ใช่ไหมกูดูดีๆดิ buy a new bus สุดยอด ซื้อแล้วตังค์ในบัญชีเหลืออะไรอ๋อเดี๋ยวกูซื้อแล้ว buy a new bus แล้วไหนบัสกูอ๋อนี่บัสกู
How do you like this bus? If you change your mind, you can choose another one at the terminal.
โอ้ไม่ชอบ มันน่า กลัว
If you're ready to go, drive to the exit to buy this model.
เป็นรถที่ ไม่ต่างจากรถเมื่อกี้เลยครับ ยี่100,000ไอ้สัตว์กูจะซื้อได้ยังไงเนี่ย Buy a new bus
Good choice. What a great bus this is. Let's drive to the paint shop next. Our colleague Ted is waiting for us there.
ไปเพ้นต่อโอ้ย โอ้ยต้อง โอ้แล้วตอนนี้ฝนตกนะฮะถนนลื่น ไม่รู้ว่าในเกมมันจะลื่นเหมือนในนี้อ๋อขับเร็วเกินอีก test brake test brake อันนี้ใช่เบรกไหมเนี่ย อุ้ยแต่ปุ่มดูง่ายขึ้นเยอะ เอ้ย เร็วเกินก็ไม่ได้โอ้ยอยากไต่ฟุตบาทแล้ว เลี้ยวขวาก่อนครับ อ๋อ ตังกู โอเคมาถึงแล้ว สวัสดีครับพี่ เจ๊ครับเจ๊ ผมขอทางหน่อย มึงไปดิ
I want you to meet somebody. This is Ted Kane. He's the spokesperson for economic development here in Angel Shores.
โอ้ย คุณเท็ด
Let's get it looking like one, too.
แต่งรถ
Right, it's time to put some branding on our buses.
มาแล้วนะฮะรถเมล์ที่ต้องการ โอ้ซิกมา โอ้เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆใช่ไหม ซิกมา โอ้